มาดูจุดนี้อีกพี่น้อง เหรียญบาท นี่เหรียญบาท นี่ก็เหรียญบาทพี่น้อง เหรียญบาทเหมือนกัน นี่พี่น้อง มีเหรียญบาท <coughs> มีเหรียญบาท มีเหรียญห้าสิบ ห้าสิบสตางค์ครับ นี่ รัชกาลที่เก้าครับ แต่เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ พี่น้อง เหรียญนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับ ที่เขาเรียกอะไรตาแผ่นดินนะนะแต่มันเลือนลางครับพี่น้อง เนี่ย รัฐบาลไทย สองพัน ปีพศสองพันห้าร้อยครับเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อย นานแล้วครับ อันนี้ อันนี้ เหรียญยี่สิบห้าอันนี้ เหรียญห้าสิบสตางค์ในปีพศ ปีพศสองห้าสองสามครับพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม เหรียญห้าสิบสตางค์ครับ อืมตานก้อยนี่ครับนี่ เป็นรัชกาลที่เก้าครับภูมิพลอดุลยเดช ประเทศไทย รัชกาลที่เก้า เหรียญนี้เป็นเหรียญเรือหงส์ครับ เหรียญบาทเรือหงส์สองพัน ห้าร้อยยี่สิบครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งบาท เป็นรูปเรือหงส์ครับ สวยงามครับ เหรียญนี้ รูปรูปเรือหงส์ ด้านหัวเป็น ประเทศไทย รัชกาลที่เก้าครับ พ่อหลวงของเรา เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สวยงามครับเหรียญนี้ รูปเรือหงส์นี่ เรามาดูเหรียญบาทอีกเหรียญครับ เหรียญนี้ วัดอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ ก็ ข้อมูลไม่แน่นพอครับ เอาเป็นว่าเป็นเหรียญสิบบาท เฮ้ย เหรียญหนึ่งบาท ก็แล้วกันครับ อันนี้เขียนเขียนว่าประเทศไทย ปีพศสองพัน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับเนี่ย เป็นวัดอะไรก็ไม่รู้ครับ เป็นวัดพระแก้วหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เหรียญหนึ่งบาท ด้านหัวก็จะเป็นแบบนี้ ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าครับ เหรียญหนึ่งบาทเหมือนกันครับ <coughs> เป็นแบบนี้ หนึ่งบาท กับ เหรียญห้าสิบสตางค์แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เงี้ย เราก็จะใส่ไว้พี่น้อง อย่างนี้ อย่างนี้ครับพี่น้อง ปลัก โอ้ย